คุณเคยรู้สึกไหมว่ากาลังถอยหลังเข้าครองทั้งที่ทําตามกฎทุกอย่างทนทํางานหนักอดทนกับเจ้านายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้งอดออมประหยัดทุกทางเท่าที่จะทําได้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณกําลังทํางานกับระบบที่จะนําพาไปสู่ความสําเร็จทางการเงินแต่บางอย่างไม่เข้าทากฎที่ว่านี้มันชับไม่ชอบคนระบบต่างๆกลับล้มเหลวคุณชักหน้าไม่ถึงหลังเรื่องก่าวไปข้างหน้าเลยไม่ต้องพูดถึงกเกษียณนั่นลเลืมไปได้เลยทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวัน ผู้อยากสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคัง่งแต่มันก็ไม่เป็นผลเราที่เล่นตามกฎมาตลอดมันจะพาเราไปถึงไหนหากคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองเสียใหม่เปลี่ยนค่านิยมบางอย่างเปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปบ้างคุณก็จะพบว่ามันมีอีกกฎหนึง่งที่เหมาะกว่าสําหรับคนที่อยากจะรวยในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนักลงทุนและนักเขียนผู้ประสบความสําเร็จโรเบิร์ตคิโยสกิ มาให้ข้อมูลที่จำเป็นให้คุณมีแผนการสร้างและขยายระดับความมาั่งคั่งอย่างได้ผลจริงคิโยสกิเป็นนักเขียนถี่ระดับขายดีของนิวยอร์กไทม์มีผลงานเช่นพ่อรวยสอนลูกและเรื่องอื่นๆงานเขียนของเขาสร้างยอดขายมากกว่า20ล้านเล่มทั่วโลกวันนี้คิโยสกิจะมาแบ่งปันแนวคิดที่พลิกโฉมธุรกิจของเขากับคุณในลักษณะเดียวกับที่พ่อรวยเคยแบ่งปันกับเขานี่จะเป็นข้อมูล ที่คุณใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทํางานเพื่อเงินไปสู่การให้เงินทํางานเพื่อคุณข้อมูลที่จะนําอิสรภาพมาสู่คุณได้เรื่องราวของพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องของพ่อสองคนที่มีค่านิยมต่างกันและให้คําแนะนําที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือเสียดสีค่านิยมของใครนะครับเพียงแต่ว่ายกความแตกต่างให้เห็นกันเท่านั้นตัวอ,อย่างเช่นพ่อจงผมมักจะสอนว่าตั้งใจเรียน ทำคัแนนให้ดีหางานดีๆทำทำงานหนักเข้าไว้ใช้จ่ายอย่างประหยัดรู้จักเก็บออมอย่าสร้างหนี้แล้วก็มีแผนกเกษียณอายุที่ดีนั่นคือสิ่งที่พ่อจนสอนผมแต่พ่อรวยกับสอนผมว่าลมีทางรวยจากการทําแบบนั้นหรอกเพราะไม่มีใครรวยได้จากการทําตามแผนนั้นแต่คุณก็คิดว่าการรู้จักเก็บเงินเป็นวิธีสร้างเงินในเชือก ถ้าคุณพิจนารณาค่าของเงินในระยะ40ปีก็จะเห็นว่าเงินมันถูกออกแบบในเชิงเศรษฐศาสตร์ให้มีมูลค่าลดลงทุกๆปีแล้วคุณจะมานั่งเก็บออมสิ่งที่ลดค่าลงทุกปีไปทําไมแล้วนี่ก็มีความหมายสาหรับคนที่หวังพึ่งแผนเกษียณอายุว่าหลังจากวันที่เราเกษียณอายุไปค่าของเงินจะลดลงเรื่อยๆในขณะที่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้นพ่อรวยผมบอกว่านี่เป็นคำแนะนําที่ไม่เข้าทางและนี่เป็นเพียงค่านิยมที่ต่างกันแต่นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยได้ยินมานะครับ ภาพที่สําคัญมากๆที่พ่อรวยแสดงให้ผมดูตอนที่ผมยังเด็กๆคือแผนภูมิที่เรียกว่าแผนภูมิเงินสีด้านแต่ละด้านจะแสดงให้เห็นถึงคนแต่ละประเภทที่ประกอบกันขึ้นเป็นประชากรของโลกธุรกิจพ่อรวยบอกว่าในโลกธุรกิจมีคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม E ซึ่ง E หมายถึง e n t e p r i s e หรือลูกจ้างและพวกลูกจ้างนี้เองที่เราสามารถระบุพวกเขาได้จากค่านิยมหลักของพวกเขาในฐานะลูกจ้างไม่ว่าเป็นประธานบริษัทหรือพันธโรงพวกเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คำนั้นก็คือพวกเรามองหางานที่ปลอดภัยมั่นคงและมีสวัสดิการดีๆนั่นคือสิ่งที่อยากใพวกเขามาเป็นลูกจ้างเพราะค่านิยมหลักของเขาคือความมั่นคงอีกพวกหนึ่งในสี่พวกคือเจ้าของธุรกิจหรือพวกที่เป็นนายตัวเองที่เรียกว่าเซลฟ์อัมพลอยหรือกลุ่มเอสและอีกก็เช่นกันนะครับพวกเขามีคำกล่าวเหมือนกันว่าถ้าอยากทาให้มันดีก็ต้องทาเองเอสหมายถึงโซโล่ครับพวกศิลปินเดี่ยวชอบทําอะไรเองคนเดียวที่อยู่ทางด้านขวาของเงินสี่ด้านคือพวกบี และสิ่งที่พ่อรวยเลยคือก็คือ B ก็คือ Big Business ธุรกิจขนาดใหญ่หรือ l l g เก e ฟอบบอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่คือพวกที่มีพนักง,งาน500คนขึ้นไปคำกล่าวพวกเขาต่างกันไปพวกเขากล่าวว่ามองหาระบบงานดีๆเครือข่ายดีๆแล้วหาคนเก่งๆมาช่วยทําธุรกิจพวกเขาต่างจากพวก S ตรงที่พวกเขาไม่อยากเข้ามาบริหารด้วยตัวเองแต่ต้องการจ้างคนเก่งๆมาบริหารแทนและส่วนที่ 4. ของเงินสีด้านก็คือพวกไอคือไอมาจาก i ินเ s สเตอร์หรือนักลงทุน และนี่คือพวกที่ให้เงินทำงานแทนพวกเขาคนกลุ่มนี้คือพวกที่หาคนอื่นมาทำงานให้ส่วนพวกนั้นก็คือพวกที่ทำงานให้คนอื่นรวยในช่วงต้นๆของชีวิตผมพ่อจนของผมนั่นแหละที่บอกผมว่ารู้ไหมโรเบิร์ตลูกควรเรียนหนังสือหางานดีๆทำดังนั้นค่านิยมหลักของพ่อจนของผมก็คือการเป็นลูกจ้าท่านต้องการงานที่มั่นคงการเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนที่สม่ำเสมออะไรต่างนั้น และพ่อรวยของผมก็อีกนั่นแหละที่พูดว่ารู้ไหมรอบบตถ้าลูกอยากจะรวยลูกต้องเรียนรู้วิธีสร้างธุรกิจซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าท่าสําหรับท่านที่จะทํางานหนักเพื่อสร้างธุรกิจอะไรที่คุณเป็นเจ้าของมันเป็นอะไรที่คุณถ่ายทอดตกทอดให้ทายาทรุ่นหลังได้ในขณะที่พ่อจนของผมสอนให้ทางานหนักพ่อรวยก็สอนว่าทําไม่ต้องทํางานหนักกับสิ่งที่คุณไม่มีวันเป็นเจ้าของและอาจจะถูกไล่ออกทุกเมื่อและนี่เป็นค่านิยมที่แตกต่างกันอีกประการหนึ่ง พ่อรวยแนะนําให้ผมเรียนรู้วิธีจะเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุนและนี่แหละครับก็คือความแตกต่างที่สําคัญในด้านนี้ของด้านเงิน4ีด้านคนพวกนี้ทํางานเพื่อความมั่นคงพวกเขาทํางานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพในอีกด้านหนึง่งค่านิยมที่พวกเขาต้องการก็คือพวกเขาต้องการอิสรภาพ พวกเขาไม่ต้องการที่มารับจ้างทํางานอีกต่อไปพวกเขาไม่อยากต้องทํางานไปตลอดชีวิตดังนั้นความงดงามของการสร้างธุรกิจและการเรียนรู้การลงทุนคือสร้างรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงทํางานหรือ p a s s i v อ i n ค o m e คือคุณทางานหนักเพียงไม่กี่ปีแรกแล้วก็มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาถึงคุณอย่างไม่จบสิ้นไปตลอดชีวิตแล้วจากธุรกิจต่างๆมากมายคุณจะเลือกธุรกิจประเภทไหนล่ะเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกธุรกิจเครือข่ายให้เป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ ก็เพราะบ,บริษัทเหล่านี้จะทํางานร่วมกับคุณเพื่อสร้างทักษะทางธุรกิจให้คุณและสร้างให้คุณร่ารวยขอาห้ระลึกว่ามันไม่ใช่เงินที่ทําให้คุณรวยนะครับจะมาเป็นทักษะทางธุรกิจและนี่คือเหตุผลว่าทําไมมันจึงเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบใช้เวลานานเท่าที่ต้องการเพื่อให้ได้ทักษะในการทาําเงินเป็นทักษะที่ใช้ได้ช่วชีวิตอีกประเด็นหนึ่งคือการลงทุนที่ต่ำมากไม่มีที่ไหนแลวครับที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจเรื่องเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทแถมยังได้ทักษะธุรกิจด้วยสาหรับคนที่ต้องการยาย้้าาาาาจกซมสู่ขว ผมแนะนำให้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายคุณสามารถเริ่มต้นได้ในราคาต้นทุนที่ต่ำและนี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทุกคนหันมาพิจารณาธุรกิจเครือข่ายถ้าหากคุณอยากสร้างธุรกิจอย่างไม c r o อ o f t ก็คงต้องใช้เงินนับร้อยนับพันล้านแต่ธุรกิจเครือข่ายให้โอกาสคุณเริ่มต้นโดยการลงทุนที่ต่ำพวกเขาก็ยังอดทนกับคุณใช้เวลาให้กับคุณเพื่อย้ายล่ำมือฝั่งนี้และเหตุผลที่เป็นเวลาเป็นสิ่งที่สําคัญสาหรับค,ค,คนส่วนใหญ่ ก็เพราะมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนค่านิยมหล่านั้นและที่สําคัญกว่านั้นก็คือเมื่อคุณใช้เวลาไปแล้วประมาณ1ปี2ปีหรือ5ปีไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ทันทีที่คุณเห็นคุณค่าที่เป็นคุณค่าหลักของด้านนี้มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกแล้วละครับทุกวันนี้ผมไม่มีวันกลับไปทํางานอีกแล้วหาไปทําไมล่ะครับผมขออยู่ด้านนี้ดีกว่าอยู่สร้างบริษัทจ่ายภาษีน้อยๆทำรายได้มากๆแต่คุณแจสำคัญก็ค,คือคนคนนั้นจะต้องเปลี่ยนค่านิยมจากพ่อจนมาสู่ค่านิยมของพ่อรวย และนี่คือสิ่งในความโดดเด่นของธุรกิจเครือขา่ายพวกเขาให้เวลากับคุณพร้อมด้วยการลงทุนที่ต่ำทำงานไปกับคุณจนกว่าคุณจะย้ายมาด้านนี้สําเร็จทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่คนเราสร้างได้คือสร้างธุรกิจมันเป็นสิ่งที่ฉลาดที่คนเราพึงกระทําแต่เขาบอกกันมอกว่าทํางานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นหนทางสู่ความสําเร็จที่แน่นอนหลายปีมาแล้วผมตัดสินที่จะไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกต่อไปผมสร้างคุณค่าได้น้อยกว่า จำได้ไหมครับว่าพ่อจนผอมจนว่าให้เรียนหนังสือหางานดีๆทําไม่ไว่าจะเป็นงานราชการหรือบริษัทใหญ่ๆแต่พ่อรวยกับสอนผมว่าจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่มีวันเป็นของเราไปทําไมเราเอาตำแหน่งไปขายก็ไม่ได้งานของเราไปตกทอดไปสู่ลูกหลานก็ไม่ได้การไปลูกจ้างจริงดูไม่เข้าท่าเลยสําหรับผมผมว,ว่ามันดูเข้าท่ากว่าที่จะสร้างธุรกิจแล้วก็จ้างคนอื่นมาทํางานเหตุผลนีนประการหนึ่งก็คือคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในฐานะลูกจ้างเช่นคุณอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อ หรือทุกวันนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการควบรวมกิจการที่บริษัทหนึ่งไปซื้อกิจการจากบริษัทหนึ่งดังนั้นคุณอาจจะเป็นพนักง,งานชั้นยอดของบริษัทคุณเป็นบริษัทหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการอาจจะเปิดคุณก็ได้แต่เดี๋ยวก่อนมันฟังดูเข้าที่นเกือบเกินความจริงนี่มันเป็นพวกแผนรวยทางลัฐอีกหรือเปล่านี่ไม่ใช่สูตรรวยทางรัฐแน่นอนครับคุณไม่สามารถทามันสาเร็จเพียงข้ามคืนมันต้องใช้เวลาผม,มจําตอนแรกๆที่ผมย้ายจากด้านซ้ายไปอีกด้านหนึ่ง น่มันหลายปีมาแล้วตอนนี้ผมลาออกจากงานและผมต้องอาศัยรายได้าจากบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาื่อเลี้ยงตัวเองดังนั้นผมตึงเข้าใจความกลัวนี้ดีสิ่งสําคัญที่ต้องจดจําาไว้ก็คือมีคนอยู่สองพวกในโลกนี้พวกหนึ่งคือพวกที่จะบอกคุณว่าคุณไม่มีวันทําสําเร็จหรอกและก็มีคนอีกแบบนี้มากมายที่ผมรู้จักทั้งเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่พูดว่าแกมันโง่จะไปทําอะไรแบบนั้นส่วนพวกที่สองคือพวกที่พูดว่าลุยไปเลยคุณทําได้ไม่ต้องกังวลอะไรเราจะช่วยคุณ แต่นั้นสิ่งที่สาคัญคือการให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องจุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายก็คือพวกเขาจะให้การสนับสนุนกับคุณเป็นการส่วนตัวนานที่สุดเท่าที่จะจเป็นต้องใช้จนกว่าคุณจะสามารถย,าย้ายจากด้านซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวยได้แต่เราคิดเสมอนะครับว่าการได้เป็นเจ้าของกิจการตัวเองเป็นการใช้ชีวิตอย่างที่ฝ่ายฝันหนึ่งในความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็คือการเป็นนายของตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยว อย่างพวกคุณที่อยู่ในกลุ่ม S คุณอยู่แบบตัวคนเดียวทําทุกอย่างด้วยตนเองหมดในขณะที่พวกฝั่งดีจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมจะต้องพึ่งพาทีมของคุณและเชื่อใจทีมของคุณดังนั้นปัญหาของการเป็นพวกกลุ่ม S ก็คือสมมติว่าคุณเกิดประสบอุบัติเหตุรายได้ของคุณก็หยุดลงประสมมุติว่าถ้ายุมากขึ้นและไม่ได้ออมเงินไว้พอเพียงที่จะ,ะเกษียณน,นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องทํางานไปตลอดชั่วชีวิตเพราะคุณไม่มีอะไรที่จะพึ่งอาศัยได้ไม่มีทีมที่คุณจะพึ่งได้เลย ดังนั้นปัญหาประการหน,นึ่งของกลุ่ม S ก็คือคนส่วนใหญ่กล่าวไว้ว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุดการทำงานคนเดียวนั่นคือคุณอยู่คนเดียวอยู่ลำพังจริงๆนะครับส่วนตัวผมพอใจที่จะพึ่งทีมากกว่าพวกเขาพึ่งผมได้และผมก็พึ่งพวกเขาได้มันรู้จะเป็นหนทางที่ฉลาดนะแต่การเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องยากล้วต่างรู้ดีนะครับว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้วบางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเอง ในฐานะที่มีคนอายุเป็นคนที่มีอายุมากคนหนึ่งผมก็รู้ว่ายิ่งแก่ตัวก็ยิ่งติดกับวิธีดเดิมๆและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมอบให้ผู้คนและนี่แหละทำให้มันเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบพวกเขาเปิดโอกาสให้คุณใช้เวลาได้เต็มที่ในการปรับเปลี่ยนภาวะทางความคิดอารมณ์ร่างกายเท่าที่จําเป็นในการย้ายจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งขวาของพ่อรวยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อมากเป็นแนวทางที่อดทนมากในการที่พวกเขาสนับสนุนให้คุณในช่วงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ดังนั้นจงระลึกไว้เสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมักสร้างความหนักใจเสมอแต่บางครั้งก็จําเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่หากคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วดังนั้นธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสําหรับคุณก็ได้ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสําหรับคุณขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีจากผู้ที่ให้ V ีซดีนี้แก่คุณ